เลิกงานกลับบ้านครับ มาดูว่าเพื่อนเรามาจากที่ไหนมั่ง มาชลบุรีมั่ง ระยองมั่ง อืม ฉะเชิงเทรา สระบุรี กรุงเทพ ศรีสะเกษ กรุงเทพ กรุงเทพ ชลบุรี ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ชลบุรี สกลนคร มาไกลฮะ เชียงราย ชลบุรี ฉะเชิงเทรา อุบล ฉะเชิงเทรา น่าจะตาก กรุงเทพ ฉะเชิงเทรา ชลบุรี บางปะกง กาฬสินธุ์ครับ กาฬสินธุ์ กาฬสินธุ์ นี่อุดรนะครับ นี่ก็เป็นเพื่อนเรา ที่มาช่วยกันทำงาน ส่วนทางรถใหญ่ก็อยู่ทางโน้นนะครับ อันนี้รถเล็ก จอดเรียงแถวกันนู้น อันนู้นก็รถใหญ่เยอะ นี่นะครับ เลิกงานกลับบ้านแล้ว